สวัสดีครับทุกคนก็คือตอนนี้ก็ เวลาเที่ยงแล้วนะ
เมนูวันนี้คืออะไรน้อง
เราจะมากินข้าวกันนี่ก็จะบ่ายแล้วทุกคน เมนูวันนี้ กะเพรา
เข้าสู่ช่อง
กะเพรา
ซิ่งนะครับ
กล้วยทอดเนาะ
ฮะกล้วยทอด
มันไม่ใช่
เข้าสู่ช่องกัปตัน
ทอดไก่เปล่า
มา
ไม่ใช่กล้วยทอดมันทอด
ได้เวลามื้อเที่ยงด้วยกันครับวันนี้เสนอ
ไม่รู้เหมือนกันครับแต่ที่รู้คือมากินข้าวกันครับทุกคน
นี่ฮะ
มุมกลางเนาะทั้งสามช่องเลยสิครับ
นะฮะ ทุกท่านทุกท่าน
ตาม
ท่านเขานะครับท่านเขา
ไม่หิวไม่หิวต้องกินอ่ะ
ก็หิวจะต้องกินครับ
ร้อนใหม่
กินเพื่ออยู่
บาท เก็บ
กระเป๋า
ตอนใหม่โอ้โหดู เรื่องไม่พออย่างนั้น
ฮะ
เขาว่าอะไร
เกียร์ออกก่อน
หรือมาใหม่ต้องเจียบอ่ะ
ยอดเลยครับ
ไปก็
อร่อยครับ
แอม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 ลึ แอมลึ อร่อยจริง
อร่อยจริงครับ
แอมแอมลึอร่อยจริง แอมนาดแอมลึ
อันนี้อะไรเนี่ย
ไก่บอกไก่จ้าบอก อือหือ วันนี้ผมเปลี่ยนแผนใหม่
อ๋อได้
ยัง ทุกทีอ่ะ ผมกินขนมก่อนกินข้าวเที่ยง ไม่หิวข้าว วันนี้ผมก็เลย
ใครมาเขาอิจฉาเราเลย ใครมาเขาอิจฉาเรา
รู้ได้ไง
ผมดูในตา
อุ้ยคิดเอาเอง
อิจฉามีขนมขนมเลย ขนมกินตาไงมีกินโค้กมีอะไรมีไง อิจฉาผมเลยอิจฉาเรา
อันนี้คือคิดเอาเองแต่เขาไม่ได้พูด
มีแต่พอที่ไหน อาจจะกิน
ผมก็
ลูกค้ากินน้ำแดงหมดน้ำแดง ไม่มีใครลูกค้าแต่เราไม่กิน
อะไรนะพี่บ่าวพูดใหม่ ผมจะเอาหัวข้อนะ
ได้หัวข้อเลย
หัวข้อแกเนี่ย
โอ้ลืมแนะนำเมนู เฮ้ยหมา ตั้งนั่นน่ะ อู้เสียวอู้อู้ ไป
จากน้ำไปพ่อหน่อยครับ
ไปเร็วไป หนีจากกล้อง
น้ำสั่งครับ
นี่เขาเรียกอะไร
ได้
ดันโล
ได้
ทัน
ได้
ส่วนไหนของมันอ่ะ
นะ
เป็นยังไงไม่รู้นะทีนี้
ได้เลย ได้เลย
ภาษาสู้กลางวงข้าวครับ
อืม
นั่ง
ชอบกล้อง คนยืนขากล้อง ก็เมื่อกี้พี่บ่าวพูดเนาะ ว่า ชาวบ้านเขาผ่านไปผ่านมาเขาเห็นทีมงานเราก็อิจฉาบอก อิจฉาที่ทีมงานเรามีขนมกินบอก เราคิดเองหรือเปล่า
นี่คือหัวข้อใช่ไหม
ประมาณ
พี่บ่าวรู้เลยไงว่าเขาอิจฉา
เล่นเองเล่นเองเล่นเองเหรอ
เคย
เล่นด้วย
มองตาก็รู้ใจ
ยังจะพูดตอนคนอื่นเคี้ยวอยู่พอดีเขาไม่
พี่บ่าวก็แค่มองตาเนาะ
ตามรู้ใจ ผมไม่ได้หรอก ไอ้เกลียดผมรู้ เกลียดแต่รักผมรู้ไหม
รู้ไหมในนี้มีใครเกลียด
รักหมดละ
คุณทายผิดนะเนี่ยเกลียดคุณหมดเลยนะเนี่ย
ผมรู้สายตาผมเชื่อคุณหรอก เชื่อสายตาผม
เฮ้ยบอกดิ รักหรือเกลียด
รักนะ
เด็กจริง
พูดว่าเกลียดมันก็อะไร
รักกันดีกว่าเกลียดกัน
นี่คือดีกา
ขออนุญาตเติมข้าวนะครับพี่ บรรยากาศทานมื้อเที่ยงของเราครับ ขอบคุณครับที่ห้าเหมือนเดิม
อะไรต่าง
ข้าวก็อร่อย ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม
ยังเหรอ
ไม่บอกล่วงหน้าไว้ก่อน ยังไม่ได้บอกว่าปิดคลิป
ยัง ส่หัวอย่างนี้
บอกล่วงหน้าไว้ก่อน
เออ
แล้วก็ข้ามมาใกล้พี่บ่าวเพราะว่า
รอไม่หนู
ไม่ให้หนู
กินแล้วกินมันจะกิน กินว่าบอกอะไรอยู่ เออ
เลย เลยตัวบึ้นนะ FC
กินได้ตัว หนึ่ง ใหญ่
เอาแล้วจะกินอะไร
จากสุดครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะเดินข้าวมืด
ครับผม
รอด
รอด
บ่ได้ ไม่กล้ากิน
สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ครับผม
น่าจะไปจริงนะครับรอบนี้
โอ้ไปหมดแล้วไปแล้ว
สุดขอบเลยนะโอ้
ครับ
สุดขอบ
รสชาติมันไม่เหมือนตับนะ
มี